งานแจสระเพลนนี่ถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ยเอาถือว่ามีความละเอียดปราณนีตหอพิธีตพันฑ์ศิลปะลาวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวม้มนี้เฮาจะพาเยีมม่ยมชมหอพิธีตพันฑ์ศิลปะลาวอยู่ทางเกาะขึ้นยกับบ้านโนนสะอาดเมืองไซทาน,นีนครหลวงเวียงจันทร์พี่น้องเป็นเขตแดนระหว่างบ้านโนนสะอาดกับอ่า บ้านอุดมพลแต่ว่าพื้นที่ของคนแท้ขึ้นยุับาลนโนนสะอาดเมืองไซไทานีเฮานี่เองเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปรับชมภาพบรรยากาศภายในหอพิธีพันธ์ศิลปะเล่าบนจอดรถนี่จะจอดฟรีพี่น้องสําหรับท่านในที่เข้าไปเที่ยวชมภายในหอพิธีพันธ์หันเนาะจะบม่ได้เก็บค่าจอดรถแต่อย่างใดโอ้ภาพบรรยากาศดีพี่น้องเลยแคมน้ํามีสะพานไตยยางเข้าไป หาหอหอไปทิตพันธ์เดี๋ยวหอไปสอบถามเกี่ยวกับราคาปีที่ว่าเข้าไปแนเนานพี่น้องมาช่วงแรกๆเป็นเปิดให้เยี่ยมสมนีจะราคาเท่าใดสำหรับหอทิิตพันธ์เดี๋ยวหอจะย่างไปเรื่อยๆว่าบอลที่ว่าเพิ่นขายตัวขายปีเห็นเพิ่นจะขายในราคาเท่าใดส่วนด้านาน้านี่คือแมบนบอลเพิ่นขายปีนั่นเอง คุณเจษยบอกว่าหอพิธิตภัณฑ์ศิละปะลาวเนาะสำนรับปีเขาเยี่ยมชม <os> เวลา8โมงหอดสิเกโมงสรุปแล้ว10,000 0กีจีพี่น้องสำหรับคนลาวแต่สำหรับคนต่างประเทศละ200,0000,000กื่ีบ200,000ซานั่นเองสำหรับคนต่างประเทศแต่สำหรับลาวเฮาเพิ่นนกเวียน10,000 0กีจดูราคา10,000 0กีดท่า 1, 000, 000. เป็นเงินไทยเงินบาทก็ประมาณ 180บาทนั่นเองสำหรับเขาเยี่ยมชมภายในหอพิธีพันธ์พี่น้องเลยวันนี้พผลกะเห็ุเป็นเหือไฟมีกฎระเบียบภายในหอพธิธีพันธ์ิ่นจะแก้งบอกทางด้านนี่เนาะสิ่งที่ต้องห้ามห้ามจับห้ามสูบยาห้ามนําอาหารเข้าไปเข้ามาก็ควรระวังอ่าส่วนทางเขาด้านหน้าจะเป็นหุบลังงหญ่เดี๋ยววันนี้เราจะพาเยี่ยมชมไปในรอบๆบ,บริเวณ ทางด้านนอกและก็ด้านในน้อกันมาเพื่อนจะมีอันใดวางโซโ่ให้เอาเบิ่งเนี่ยเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศทางด้านหน้าพี่น้องเลยกระจุ่ประมาณนี้อันดับแรกเขาจะเข้าไปชมภายในสะกอนหลังจากนั้นเขากจ็จะออกมาเลาะเบิง่งในรอบๆบ,บริเวณทางด้านนอกทางด้านซ้ายและขวาเนาะ่าเพื่อนนี่อย่างใดจะเข้าไปกันเลยทางขึ้นก็มีประมาณนี้พี่น้อง สวยงามก็อยากสัมผัสอยู่แต่ว่าเพื่อนบอยสัมผัสบาชนีที่เพื่อนหามส่วนทางเขาด้านน้าก็จะมีประมาณนี้พี่นอ้องเดี๋ยวเขาจะสายให้เบิ่งไปในรอบๆบ,บริเวณเอ,อูส้สาวตุลาต้นบอกยัง่ามาทางด้านผนังทางเข้าก็จะอยู่ประมาณนี้ ลวดลายต่าง,างๆถือว่าสวยงามมาถึงจุดนี้ก็คือภายในเดี๋ยวเขาเอาเยี่ยมชมภายในกันเลยพี่น้องเอ้ยกว้างขวางเออสวยงามเดี๋ยวเราเบิ่งไปรอบๆบ,บ,บริเวณสักะพานพี่น้องเอ้ยเราจังไปเยี่ยมชมแต่ละจุด พิดานพันกะติดด้วยดอกสปอตไลท์สวยงามศิละปะลาวหลักที่เพิ่นตั้งเป็นหูของพระศิลปะอะด,ดายกันแจะสลักจะเป็นไม้ทั้งนั้นถือว่างานศินละปะ อาศัยว่าท่านใดที่ยังบท่านไดเขามาเยี่ยมชมเนาะก็เยี่ยมชมไปกับภาพบรรยากาศของน้ำค้าพระเจ้าเนี่ยเลยกด้พี่น้องเอ้ยสำหรับเอฟซีท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวท,ทีายังมีโอกาสด้มาเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาเยี่ยมชมไปรอบๆบ,บริเวณนี้น้ำกันเลยอันนี้ก็เป็นโฮปอินซีพี่น้องเอ้ยโอ้ถึงแกะสลักออกจากไม้นั่นเอง ถือว่าฝีมือการแกะสลักกะสวยสดงดงามพี่น้องเ,ยเอยสวยงามไรสำหรับโตนกอินทรีนั่นเองถือว่าสวยงามเดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปทางด้านในอีกจุดหนึ่งหลังจากที่ผ่านจุดนี้ไป ทางด้านหนาที่เาเห็นก็เป็นหุ้คลองมักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแกสลักสวยงามด้วยสีทองเอองามหลายงามหลายส่วนทางลงก็จะเป็นขั้นใดน้อยหนึ่งประมาณนี้เ,เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมไปรอบๆบ,บ,บริเวณภายในในี่ให้ทั่วถึงพี่น้องเอ้ยสำหรับคนที่ยังพันได้มา โอ้โหงามอีลีพี่น้องเลยเสาแต่ละต้นบักอยัญ่ๆเอามาเดีย๋ยวเอามาชมทางด้านนี้ก่อนอันนี้คืองานแกะสลักอ้ปลานิดลายพี่น้องเลยสวยสดงดงามถือว่างานงานแกะสลักของเพอนสวยงาม ขนาดว่าท่านในลงสีที่นอกตอนนี้ยังเดิมเดิมงามลายเดี๋ยวจะวนไปทางดันขวามอือนี่สักก่อนสวยงามสวยงามงานแคสลักของเพิ่นนีปานิตถือว่าละเอียดละออขนาด มีติเลยแต่ละจุดนะพี่น้องเ,เอ,อ้สวยงามอันนี้ก็เป็นผนงังเพิ่นจะมีดอกไฟสาดขึ้นหาผนังนั่นเองสวยงามสวยงามศิละปะทุกชิ้นก็เมนแจสลักออกมาจากไม้เพื่นก็เก็บมาเพื่อามาเป็นคุณค่าทางจิตใจ สังเกตเห็นยกตัวอย่างคือไม้ท่อนนี้กับเปล้องห้อยกับอาจจะมาจากหนองน้ําแหล่งน้ํำใดหนึ่งเป็นการนาขึ้นมาเอ็ดให้เป็นศิลปะที่สวยงามนั่นเองบปลคลองเลนี้พี่น้องเอ้ยโอ้บักใหญ่ใหญอเสาตะละต้นพี่น้องเอ้ยอ่าหมุกคลองนะโอ้สวยงามอีดี สวยงามงานศิลปะของลงหลมหอพี่น้องเออผืนเห็ดได้สวยงามเสาแต่ละตน้นเบิกใหม่พิเดานแต่ละอันก็บ่มีว่างเลยพี่น้องเอยประดับประดาสลสลักเต็มไปนำหองคานห้องพิดานต่างตถือว่าสวยงามบ่มีว่างเลยเพื่อนจับติดประดับประดาด,ด้วย หูลายแกะสะลักต่างๆือว่าสวยงามส่วนนี้คือด้านหลังของคลองคลองใหญ่อ้สวยงามพี่น้องสวยงามสวยงามส่วนในห้องโถจุดนี้ืวอวาโบมีบ่อนวางเลยพี่น้องเอ้ยเต็มไปด้วยงานศินละปะทั้งนั้นท่านใดที่พระท่านมากะเยี่ยมชมไปน้ำข้าวพระเจ้านี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมไปในรอบๆบริเวณ สำหรับในห้องโถงหลังนี้ก็ถือว่าบ่มีวางเลยสังเกต๋ยห้องจะดึงภาพมานนหนึ่งนะคานแต่ละอันพี่น้องเลยตกแต่งเป็นศิลปะการรดลายต่างๆมีวางเลยสวยงามสวยงามนามาเที่ยวชมพี่น้องเลยเอาบอกว่ากันจันทรในติบขันในมาเยี่ยมชมบรรพเจ้านี้เลยพี่น้องเลย โอ้ยงามหลยงามหลยเดี๋ยวเราไปเยียมชมทั้งด้านหน้าอีกก่อนหลังจากเข้ามาในห้องโถ่แล้วเขายางต่อไปก็จะเป็นโซนทังด้านหลังอาจจะเป็นห้องใต้ดินส่วนทั้งหน้าเข่าเห็นนะเดี๋ยวเราเลี้ยวบังภาพร,ร้วมๆก่อนพี่นอ้องเลยอู้ประมาณนี้ได้เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งตัวจริงาจะาสวยงามสั่มใดลงมาน้อยหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้พี่นอ้องเอาเบิ่งไม่ตัวนี้พี่นอ้องเอ้ คือมต้นบักใหญ่ๆบ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวเบิ่งนวมๆก่อนไปนวมๆก่อนแล้วเฮาก็จังสิย่างเลาะไปรอบๆบริเวณให้เบิ่งแต่ละจุดพี่น้องเอ้ยอ้ายนํากันไปโอ้ยๆเดี๋ยวเอาข้างหน้านี่ก่อนพอก่อนไปมาข้างหน้าแล้วเด้ที่วางอันเอ่อแจะสลักงานแจะสลักเพิ่นนี่ถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ยเอา ถือว่ามีความละเอียดปราณีตสวยงามถึงเป็นงานแจสนาจากากกไม้ไหันน่งเนาะอาจจะเป็นงานแะสนกออกจากกกไม้เดี๋ยวเขาจะให้บังใกล้ๆอีกทีน,นึงถือว่ากับ,บ่มีบอลวางเลย่นางสำหรับงานแจสนกศิลปะนี่ถือว่าบ่มีบอลวางเลยทุกซอกถุกมุมเต็มไปด้วยงาน ศิลปะทั้งนั้นสวยงามเป็นโูกเพือนเป็นปโฮกกกไหมนะะทางด้านนี้ก็จะเป็นโูกโตควายกับชาวนาเออถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ยสำหรับขอนไม้ขอนนี้ถือว่าสร้างความงดงามหลายแลกักการเป็นโูกคล้ายๆอยู่คูอยู่ผ่านแหละพี่น้องกกไม้แต่ว่าเป็นแก๊สสั่งด้วยไม้ คือว่างานเพิ่นละเอียดงานละเอียดปานนิดต่อมาทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบบนในใจเนาะเขาเป็นยังเ,เ,เป็นตูดของไม้นะพี่น้องตัวนี้นะแต่ว่าเป็นตูดขนาดใหญ่ส่วนด้านในก็นจะเป็นแบบกลกนไม้นะเด็ไม่จะเป็นโพง้งแล้วเพิ่นก็มัแกะสลักส่วนที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นตูดของไม้นั่นเองเป็นปูดนะ โอ้หยหลายๆพี่น้องยังมีทั้งด้านใน,นอีกโอ้บเบิ่งบทัวลเลยพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาจะพาเบิ่งไปในรถเออดูว่าสวยงามส่วนขวนไม่ตัวนี้มาเบิ้งหักไม่ตัวนี้เบนกาเหตดเป็นเจ้สรังเป็นหกพระเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทางด้านหนึ่งทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นห้องไอยลายของไม้นั่นเองที่ว่าเป็นขุดค้นออกจากอทา,างเก็บน้ำหรือว่าในหนองน้ำใดหนึ่งก็เป็นไปได้แล้วก็มาประดับประดาแกะสลักหุ่งพระใสซท่วาสวยงามบบแพรกันสำหรับด้านนี้หลังจากนั้นห้องกบมาเดี๋ยวเราจะชมไปเฉพาะห้องนี้สักก่อนพี่น้องส่วนทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นอีกห้ากไม้กกไม้อีกอก,กก,ก,ก,กนึง ที่ว่าเผนทำการแกะสลักทุกซอกทุกมุมเช่นเดียวกันสังเกตเห็นมันจะเป็นเงาไมมสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับงานชิ้นนี้ก,ก็ไม่แต่ละชิ้นแต่ละอันถือว่าบุมมีบอววางพี่อน,นอ้องเต็มไปด้วยงานศินละปะการแกะสลักที่ละเอียดละออสมกับเป็นหอพิธีพัณฑ์ชาติลาวเนาะ สวยงามสวยงามอาจะเป็นโูมสร้างสร้างงา a ักเนาะอะไรน่ะดเดี๋ยวเราจะไปอีกทางด้านหนึ่งทางด้านเบื้องซใต้นี่อีกติมเบื้องเพิ่อนๆเอาพี่เนาะกันจะให้เบื้องทั่วๆเลยน,นี่อาจจะใช้เวลาเบื้องงานจุดละหน่อยเอาซะก่อน ส่วนทางด้านนี้ตัวน,นี้ก็จะเป็นแบบคอนไม้ที่ว่าลักษณะลวงนอนคอ,อนไม้จะเป็นลวงนอนนะครับเพื่อนจะจะสลักโดยหูบของพระพุทธรูปใสองค์บักใหญ่เลยจุดนี้นอะอถือ,อว่าสวยงามพี่น้องเลยติดตาม้วยเป็นจะมีหูบสายน้ำทานและสายน้ำสายทานแล้วก็มีโตปลากระโดดขึ้นการแจะสลักกองลาวเฮาพี่น้องเลย เีว่าสวยงามสำหรับหอพิธภพันธ์แห่งชาติอาหอพธิธภพันธ์ศิละปะนาวแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ข้างๆกับหนองเสื่อมพี่น้องเอ้ขึ้นอยู่กับเมืองไซทาน,นีนครหลวงเวียงจันทร์ทางเขาก็เขามาทางเขตบ้านโนนสะอาดนั่นเองพี่น้องเอ้ชนทางเขา้าบานโนนสะอาดบันหน้านี่เนาะเขามาในจุดนี้ วนทางด้านบนเิ่นก็จะเป็นหูพระพุทธหูกที่แกะสลักโดยไม้นั่นเองเดี๋ยวเาจะวนล้อมรอบเข้าไปในบริเวณทางกำขวามืออีกหน่อยหนึ่งสวยงามบ่พี่น้องงานศิลปะไปเดี๋ยวเข้าไปทางด้านในอ,อ,อีกเอาบูงทางด้านในงแหงหลายพี่น้องเลย วสวยงามสวยงามสวยงามเดี๋ยวเราวนไปทางด้านซ้ายนี่สักกอนพี่น้องงานศินละปะที่สวยงามลังจกนั้นกลับมาจุดนี้จักซีว่างันได้ก่อนพี่น้องไงมีแต่อันเป็นตะเบิง คือว่าสวยงามงานศิลปะงานแจกสลักถูกซอกทุกมุมคือว่าซอกถูกซอกทุกมุมเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้มันโตอันนั้นมาโตกับห้องโตอ้อนบดูจังใดสวยงามสวยงามงานแตละอันงานแต่ละชิ้นเนีน่ยแกะออกจากธรรมชาติของต้นไม้พี่น้องเอ้ย จะสลักออกมาจากไม้ทั้งนั้นโมเมนดินโมเมนหินเนาะมาจากไม้ธรรมชาติ กจะเป็นปูดแบบก่อน,นพี่น้องเป็นปูดของต้นไม้มันก็เอามาตกเต็มแล้วก็แกะสลักตืมทั้งด้านบนดูว่าสวยงามหากไม่โกนไม่ ที่เมาื่อก่อนอาจจะเป็นปูดแล้วก็เอามานำํำให้มันเกิดคุณค่าสวยงามบบมนในหน่อยพี่น้องเขามาทางด้านในห้องโถงตัวในนี่ด้านในที่ว่าเปน็นภายในสุดของหอนี่จะมีหลาเข้ามาในจุดนี้เทว่าหลาพี่น้องงามงามทางนั้นจนหลายก็จะเป็นแบบหูกพระพุทธหูปเนาะ มันเจสลักออกมาได้สวยงาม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 ถี่ว่าละเอียดละอองานศิลปะการเก็บลายถือว่าละเอียดบ่มีบุนติอะไรพี่น้องเลย สวยงามแต่ว่าข้าวโพเนียใจเรื่องไม่จะกีเป็นไม้ประเภทใดแน่ยอ๋อข้าวนใจก็เลวบอบอกโมของมุลงก็เลยบหกก้าเวาเนาะพวานจันว่าไปบดถึกจะเป็นไม้ดูรือวไม้ประเภทใดฮะนะข้าวโพนใจไม่ต่ละชินที่เอามาแกะสลักนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นบมมีข้อมูลให้ว่าไม่อันนี้คือไม้ยังต้นไม้ยังสินะอันนี้จะเป็นพระฤาษีมั้ง แบบนี้นะสวยงามคือกันสุดแล้วพี่นอ้องเดี๋ยวเราจะวนกลับไปอีกแถวหนึง่งวนวนกลับไปทั้งแถวใหม่บ้านนี้ จะอันงามๆสวยงามสวยงามหลังจากนั้นเขากลับมาอีกฝา่ฟังหนึ่งพี่น้องจะตรงข้ามกันจะมีอีกด้านหนึ่ง ขนาดขอนย่างเมื่อกี้นี่อีกด้านหนึ่งเนี่ยขยังบอกลหลายหลายละจะมาอีกด้านหนึ่งภายในนี่อีกออก็จะอยู่ประมาณน,นี่แหละส่วนหลายก็จะลักษณะเดียวนะพี่น้องจะเป็นการแกะสลักลักษณะเดียวโอ้แต่มามาซนนี่สะบัดเกี่ยวกับเป็นพระพุทธรูปเป็นองค์เป็นองค์นะเนาะเป็นเป็นองค์เป็นองค์ออ,อจกจะบารมีแกะสล,กลักหลายหลายลวดลายเนาะ เดี๋ยวเราจะเบ่งเพลินไปสำหรับมาในห้องนี้อันนี้กิมาจากควอนไม้ที่ลายกระปูดกระปิดของไม้นั่นเองเรามาทางด้านบนเพื่อกระจเป็นมูพระนั่นเองวัตถุถูกชิก้นส่วนเลยมันมาจากไม้ไม้ที่ว่าอยู่นำหวยน้ำหองน้ำหนองอย่างต่างๆนั่นเนาะไม้เก่าแก่ที่ว่าเป็น,นขุดค้นเป็นมาได้เป็นกานำมา เหยียดให้มันทรงคุณค่ามาแกะสลักเป็นลายลวดลายต่างๆสวยงามสวยงามกัดโดยรวมๆจะประมาณนี้พี่น้องสงสัยคลิปนี้จะยาวเกินไปก็พพี่ยังนอพี่น้องเอ้ยกัดจีป,ปะก็คือว่างามถ่ายไปรอบๆบริเวณสะกอน มันหยิบตัดสันส้นๆกันซึ่งคือชิมบกข้ยกันได้เข้ามาแล้วดิกระเตยให้มันเบิ่งให้ไปทั่วๆถึงในรอบๆบริเวณพี่น้องเอ้มาเพิ่นเห็ดต่างๆมีอันใดแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาภายในนี้มันบ่มเปนในหน่อยพี่น้องเอ้กว้างกว้างใหญ่ไพศาลงานศิลปะโอ้อันนี้มันนักก้ามดิแบกกรอนหินมา <G ül> ออสวยงามอันนี้ก็เป็นปูดของไม่โดยรวมพี่น้องเลยก็จะอูประมาณนี้สำหรับนักท่องเที่ยวกาทยอยมากเรื่อยๆพี่น้องในช่วงวันนี้กัวันอาทิตย์ ที่12เนอะดันหนึ่งปี2 0กวหลังจากนั้นเขาได้ยางขึ้นมาเพื่อเยี่ยมชมในจุดที่ยมท่านได้ไปอีกต่อไปพี่นอ้องส่วนน้องกลับขึ้นมาจะเป็นห้องโถวที่เขาได้ผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้เนาะที่ว่ากาอดทยายบอได้พี่น้องเอ้ยสวยงามอือภายในเสานี้กะเบืองก่อนเดงฮองกินาบเบืองเสาจากตน้น หนึ่งสองสามสี่เสาเก้าต้นพี่น้องเลยสันรับจุดใจกลางหูบอกอังๆงามไหลรวมทั้งมดมีเก้าต้นสำหรับสาภายในนี่เนาะมองโทใหญ่เรอว่าสวยงามต่อจากนี้เดี๋ยวเขาจะไปอาบเบงก่อนาจะไปจุดใดต่อส่วนภายในก็นจะมีซ้ำที่ เบิ่งผ่านมานั่นเนาะต่อไปก็มีแต่ว่าเราจะไปเบิ่งในรอบๆบริเวณรวมๆด้านนอกอีกเสนหนึ่งพี่น้องเ้ยติดตามเบิ่งไปานํากันอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราติดตามตอนที่ว่าเพื่อนเหตุสมเร็จแล้วขึ้นไปเยี่ยมชมได้ทางด้านบนเมื่อกี้นี้ตอนที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นจอมแต่ว่าเลยมๆขึ้นสูงสุดนเป็นจุดชมวิวคิดว่าขึ้นไปแล้วน่าจะชมวิวภาพบรรยากาศภายในเขตบ้านอมแอมนี่ได้สวยงามแล้วพี่น้องเ้ย แต่วันนี้เป็นบรุญาตให้ขึ้นเขาก็บอกพยังต้องรอรอจนกว่าพยจะเปิดให้ขึ้นได้เดี๋ยวเขาจะไปชมความบรรยากาศทางด้านนารวมๆอีกทีหนึ่งพี่น้องเลยตอนนี้เขาก็ไปทัวร์บริเวณแล้วสําหรับภายในสาหรับรอบนอกนี่ก็พยนคนยังบุท่านให้ออกไปหลายเพราะว่าพนยังอยู่ในระหว่างการก่อรกรสร้างบุท่านใน้สาเร็จเสร็จสิ้นดีเดี๋ยวเขาจะไปเพลินภาพรวมทั้งด้านนาแปะกับหนองเสิมอีกทีนหนึ่ง เดี๋ยวเขามาาบางภาพรวมๆทั้งด้านข้างพี่น้องเอ้ยอันนี้ภาพรวมๆทั้งด้านข้างทั้งด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างดั้งด้านขวามือที่เฮาหยางเข้ามาเนาะจยาติดกับหนองเสื่อมและทางด้านนั้นที่เห็นจะเห็นทุ่นตอนที่ว่าเฮาหยางเข้ามาตมิดท่านเนาะอันนี้เขาปินกล้องไปรอบๆอันนี้เป็นทั้งด้านข้างในรอบบริเวณเดี๋ยวเขาจะงยางไปทางหลังจากทางด้านนีล้วเขาจ็จะยางไปอีกทั้งด้านเบื้องซ้ายของทางเข่าเลยเนาะ ส่วนทางด้านข้างเบื้องกว่ามือที่ฮอคคอม้านี่ก็ก็ยังมีบางบางจุดเนาะบางบางสถานที่เพื่อนก็ยังบระธนเนี่เปิดทําการให้เยี่ยมชมถือว่ายังบระธนเนี่ยสำเร็จดีฮะนะเพื่อนก็ยังบระธนให้เขาไปเยี่ยมชมเถอะบางจุดก็ยังว่าก็อยู่ในช่วงระหว่างการซ่อมแปลงบุษสำเร็จเพราะหรือตังใดฮะนะเพป็นก็ยังให้ให้เยี่ยมชมเป็นเป็นบางจุดไปสักก่อน อันนี้ก็คิดว่าน่าจ,จะเป็นเหง้าทรงโบหานเนาะที่คนนำมาวางโซ่ห้เบิ่งแต่รุ่นเก่าเป็นไม้ท่อนเดียวเรียบปจักเนาะสมัยตะกีนนี่อาจจะเป็นกกไม้ที่ว่าเป็นลำเดียวเพิ่นก็มาทำการแกะสลักเป็นหูกเหง้านั่นเองที่ว่าก็เป็นเหง้เก่อแก่แต่สมัยโบาราณจะมีอยู่สามสี่ลำนำกัน หลังจากานั้นเขายัางมาอันนี้คือทางด้านหน้าเนาะกงกลางวันนี้เขาจะยังมาทางเบื้องกำไส้ภาพโดยรวมติดกับหนองเสื่อมเบื้องกำไส้เดี๋ยวเขาจะเบื้องภาพโดยรวมทางด้านซ้ายอีกทีหนึ่งภาพโดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้่นอง เดี๋ยวเ้าใจะให้เบื้องทางดันเบื้องใา้ก็ถือว่าเช่นเดียวกันเนาะเพลนก็นจะมีประตูอัดไว้เพื่อบ่ให้เข้าไปเยี่ยมชมได้ภายในคิดว่าเพิ่นอยู่ในระหว่างการส่อมแปลงเช่นเดียวกันเดี๋ยวเ้อจะยังงับไปอีกน้อยหนึ่งก็สวยงามเช่นเดียวกันงานแกะสลักศิลปะส่วนนี้คือทางดัน้า้กำไส้มือที่ห้อยยางเข้ามานั่นเอง กดว่าเพิ่นก็นยังอัดตูวเวลาบรให้ยเยี่ยมชมภายในถือว่าสวยงามคือกันสำหรับจุดนี้เนาะภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องถือว่าสวยงามสำหรับนี่เป็นภาพโดยรวมทั้งด้านหน้าพี่น้องเลย หลังจากที่เราไปเยี่ยมชมระย้าออกมาก็อาจจะจบไปกับภาพบรรยากาศทางด้านหน้านะพี่น้องขอพกขอบใจทุกท่านที่ให้การรับชมถ้าหากว่าคำว่าคำจาใดท,ท,ที่ข้าพเจ้าว่าไปโบเทียปตองก็ขอโทษขอษขอภัยมาณที่นี่ด้วยให้ยูดีมีแห้งทุกท่านว่าเจอกันชิปหนาสำหรับชิปนี้สบายดี